What's body got to do?
สวัสดีสวีดัตสวัสดีสวีดัตไปไหนกันคะวันนี้
ไปน้ำตก
ผาดอกเสี้ยว
ผาดอกเสี้ยว
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ ครับ
<chuckles>
ไปไหนกันคะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกผาดอกเสี้ยวนะคะ
เย
เย้
้
<chuckles> มีคัดด้วย
<laughs> ปกติเขาจะเข้า8 โมงนะคะ แต่ว่าเราต้องออกเดินทางกลับกรุงเทพกันแต่เช้าก็เลย นัดไกด์ตอน7 โมง ก็เลยเช้าหน่อย นี่คือฟ้ายังไม่สว่างมืด เอ้ยมันพระอาทิตย์มันยังไม่ขึ้น แล้วหมอกมัน เยอะนะคะ หมอกมันขึ้น แล้วรอบรอบบริเวณ ที่พัก แม่กลางหลวงวิวเนี่ยนะคะ อากาศดีมาก มาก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 ดูวิว อันนี้คือหมอกนะตัวเอง เราจะไปถ่ายรูปน้ำตกรักจังหรือผาดอกเสี้ยวนะคะ ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นรักจังนั่นก็คือมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ฟิล์มกับพอลล่าเทเลอร์มาแสดงรักจังที่นี่ เดี๋ยวเราจะไป เดินบุกป่ากันอีกแล้วเหมือนวันเสาร์ part two part 1 ก็คือไปเดินป่านะคะ part two ก็คือ ไปเดินป่าอีก <laughs> เพื่อดูน้ำตกกัน
ไปเดินป่า adventure มากค่ะ นอกจากจะมาปั่นจักรยานแล้ว
ใช่
เราก็ยังจะเที่ยวป่าอีกต่างหาก
จะขาดตึงไหมคะ วันนี้ตึงเจ็บลิ้นก็เจ็บค่ะ คือไอ้ที่พูดแบบไม่ชัดเนี่ย คือเป็นคนพูดชัดนะปกติ <laughs> เจ็บปากมากตอนนี้ ปากเป็นแผล แผลเริ่มเทิมเลย โอ้ยทรมาน แต่เราไปค่ะ เรามาไกล เราต้องไปให้สุด ไปให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่เหนื่อย เหนื่อยก็ไม่หยุด แล้วหยุดที่ความพอใจ มีความสุขกับการเที่ยว นะคะ มีความสุขกับการเที่ยว ไปไกลก็ต้องเที่ยว
ว่าใครเนี่ย เออ จะฟ้องหมี
<laughs> มีไม่ได้มาเที่ยว มีมาปั่นจักรยาน มีมาถ่ายรูปแล้วเรามาเที่ยว เราตั้งใจมาเที่ยวถูกไหมคะ เราบอกมีว่าเราจะมาเที่ยวโอเค
ใช่แล้วตั้งใจมาเที่ยว แต่มีบิวมีบิว
ใช่
มีบิวให้ปั่นจักรยาน
มีบิวบอกว่าให้ปั่นจักรยาน เราก็เลยแถมด้วยการปั่นจักรยาน เพราะจริง ๆ แล้วเราจะมาเที่ยว โอเค
ปั่นจักรยานเป็นของแถม
เนาะ ปั่นจักรยานของแถม ตอนนี้กูไม่แถมแล้วปวดขามากเลย ใครเดินเร็วไปก่อนเลยนะ
รีบดิเที่ยวต่อมีหาที่เที่ยวต่อแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ บริเวณที่พัก แม่กลางหลวงวิว เข้ามาก็จะชันหน่อย แต่เข้ามาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคสวยงาม
ไม่เป็นไรค่ะได้ได้ ได้ได้เลย
รถชาวบ้าน รถชาวบ้านค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ200 ไปแล้วกลับ
เอารถชาวบ้าน ที่เดินน้ำตกใช่ไหม
ใช่ แล้วกลับเหรอคะ
กลับกลับนี่ก็ ทะลุถึงนี่เลยค่ะ
อ้าวกลับถึงนี่เลย
เออ ค่ะก็ถึงนี่เลย
จริงอ่ะพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่ขากลับขากลับขากลับ
เดินจากน้ำตกทะลุมาถึง
ขากลับเดินทะลุตรงนี้เลยไม่ต้องเสียใช่ไหม <laughs> นี่คือดีใจเพราะว่า
แล้วทำไมเราเดินไปไม่ได้เหรอคะ
ค่ะ
เราเดินจากนี้ไปน้ำตกเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเราขึ้นไปอีกสักประมาณสัก4 กิโลอะ
อ๋อ
มันต้องไปเริ่มต้นที่
ที่มันจะมีลานจอดรถที่ข้างบนน่ะ
ทางลงทางเพื่อที่จะลงไปดูอันชั้นใหญ่
Okay.
มันต้องไปตามเส้นทางเขา ถ้าเดินย้อนกลับไปมันก็ไม่ใช่ตามเส้นทางดิก็ดูไม่หมด
อ้าวเราชอบนอกเส้นทางอ่ะ
ไม่ถ้าเดินไปนี่ก็ขากลับก็ขับรถกลับนะ
ก็ย้อนกลับทางเดิม
อะไรวะ นี่พระจันทร์ยังอยู่เลย พระจันทร์ยังไอ้นี่อยู่เลยเห็นไหม เห็นไหมคะ
พระอาทิตย์เจอหมอก
ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ อยากมาตามรอยหรือได้ขึ้นมามีโอกาสได้ขึ้นมาอินทนนท์ก็สอบถามเข้ามาทาง แม่กลางหลวงวิวได้นะคะ เพราะว่าที่พักเขาก็จะเป็นสไตล์บ้านเป็นหลังๆนี้แหละ เห็นเป็นบ้านไม้นี้แหละค่ะ แล้วก็อยู่เป็นกรุ๊ปๆอะไรอย่างเงี้ย มีหลังใหญ่หลังเล็กแล้วก็มีห้องอะไรอย่างงี้ ส่วนความสวยงามก็จะอยู่ตามฤดูกาลนะคะ แถวนี้ก็คือจะโอบล้อมด้วยหุบเขา เห็นไหมคะ รอบบริเวณที่เพิ่งยืนเนี่ยคืออยู่กลางหุบเขานะ เห็นไหมภูเขาล้อมรอบเลย เห็นปะ นี่เห็นไหมคะภูเขาล้อมรอบเลย ข้างบนน่ะเขาบอกว่ามีร้านกาแฟ กาแฟทำเอง กาแฟคั่ว กาแฟสด เป็นร้านเล็กๆของชาวบ้านที่เขาทำน่าจะเป็นทำสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยพี่ว่า เพราะที่นี่นักท่องเที่ยวมาเยอะ วันนี้นะคะเราจะมี challenge
จับกามิน
จับตั้งแต่นั่งรถไปเลยนะ
เดี๋ยวเราจะจับกามิน
ขาลงขาลง
จับตั้งแต่ไปถึง
ไปเดินไปเดินแล้วก็เดินเข้าในน้ำตกแล้วก็เดินกันมารีสอร์ท
จับขาลง ใช่ วันนี้เราจะจับ challenge ฮะ เสื้อขาด เอ้าทำไมเสื้อมันทำอย่างนี้อ่ะ
<laughs> ทำไมเสื้อมันทำอย่างนี้
ฝั่งนี้ขาดไหม
<laughs>
นี่ใส่ครั้งแรกนะเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่ขาด
แสดงว่ามันมีเย็บให้หนูเหรอ พี่นี่ถ่ายกูหน่อย
<laughs>
ไหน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 
เอาไง
ไหนไหน
เห็นยัง
นี่เหรอ
แท็กซี่
เว้ยแท็กซี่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  ช่างแม่งอ่ะมาออกมาแล้ว
เออ ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไอ เสื้อมาซื้อมาจากลาวดู
หรือมาทำ
เสื้อกูขาด
เกิดอะไรขึ้น
เสื้อลาวนะเนี่ย ซักปุ๊บขาดปั๊บ
มีเหรอ
กินก็ได้ กินกาแฟกัน
ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟของที่นี่กันนะคะว่าจะหอมขนาดไหน
ใช่
ชิมฟรีด้วยนะเราก็ชิมฟรี
คือเดี๋ยวชิมให้ชิมหน่อยเดียวฟรีแต่ว่าให้ซื้อแก้วหนึ่ง ไม่ใช่กินจนอิ่มใช่ไหม น่ะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้คนที่นี่ใจดีค่ะ ว้าวเป็นกาแฟของที่นี่เหรอคะ เป็นกาแฟชื่อพันธุ์อะไรอ่ะ
อาราบิก้า
เอาล่ะ เอาไปเอาไปอาราบิก้าอาราบิก้าอาราบิก้าโอ้โห นี่นะคะรถของเรา ค่ะรถของเรา ค่าบริการ200 บาทไปจุดที่น้ำตกนะคะ ไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวจะให้อยู่ที่นี่เลย
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถเร็วๆ
<laughs>
ได้เลย กี่แก้ว
ชิมทุกแก้ว ชิมฟรีทุกแก้ว
ไม่ต้อง หนูมียางมัดผมไว้
รู้ก็พูดไม่ค่อยใช่เจ็บลิ้นเนี่ย
หมูกระทะลวกลิ้นเมื่อคืน ขึ้น
เดี๋ยวดิเขามีเชือกให้มัดด้วยมึง
สวยไหม สวยมาก
ไงคะบรรยากาศ บรรยายใหม่ ตอนนี้นะคะเรานั่งรถไปที่ น้ำตก เพื่อไปที่ต้นทางเข้าน้ำตกแล้วก็เดิน น้ำตกแล้วก็เดิน ไม่ได้เวียนนะคะ นี่ค่ะ น้ำตก ถึงแล้ว นั่งรถมาประมาณ2 กิโล3 กิโลเนาะ
ครับผมระยะทาง
3-4 โลแล้วก็ จากที่พักมาจนถึง
3 กิโลเมตรนะ
3 กิโลเมตร3 กิโลเขาค่ะ จนมาถึงผาดอกเสี้ยวนั่นก็คือรักจังชื่อเราเรียกเองนะคะรักจัง <laughs> แต่จริงชื่อเขาก็คือผาดอกเสี้ยวค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในเลย นี่ปึ๊บ มาก็เจอทางขึ้นเลยค่ะ พอเดินเข้ามาหน่อยมันก็จะเป็นทางลงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กลับทางนี้นะคะ เรากลับอีกทางหนึ่งเพราะว่า เราจะกลับวนออกไปทางหลังน้ำตก แล้วก็วนไปทางที่พักเรา ตามเส้นทางนะคะก็จะมีป้ายบอกว่าอะไรคืออะไร
มีตั้งหลาย
สวยดีที่เขาเอาไปทำไอ้นี่เหรอคริสต์มาส
พี่เก็บมาให้พึ่ง เก็บมาให้พึ่งไง
ไหนไม่เห็นเอาให้เลย
อ่ะ
<laughs> ฝากถือไปก่อน <laughs>
ทำไม แห้งๆเหี่ยว
มันจีรังนะ
ๆมันไม่ใช่แค่สดชื่นอยู่ 2-3 วันใช่ปะ
แต่ว่าอย่าไปจับไม้ไผ่เดี๋ยวบาดมือ
เราก็เจอทางลงแบบนี้นะคะเพื่อไปน้ำตก
นี่ที่เขาจะทำใหม่
สายน้ำดิ
นี่นะคะ เราเดินมาประมาณกิโลนึงก็จะถึงต้นน้ำตกแล้ว ต้นน้ำตก แต่ยังไม่ถึงตรงช่วงข้างล่างที่มันเป็นจุดไฮไลท์นะคะ พี่โอ๊ตถ่ายไปก่อนเดี๋ยวหนูเอามาถ่ายอีกทีหนึ่ง
เขามีสัญญาไลฟ์สดเอาไหม
เอาดิ
น้องน้องเหีย
นี่อันนี้เป็นต้นลำธารนะคะ เป็นจุดชั้นแรกเราก็จะเดินลงไปตามชั้นเรื่อยๆ เพื่อจะไปดูจุดไอ้นี่จุดไฮไลท์นะคะ จุดไฮไลท์ของเขา แค่เห็นก็สดชื่นแล้วค่ะ อันนี้แค่ชั้นแรกนะคะ แค่ชั้นแรกเราก็จะมีทางเดินลงไปเรื่อยๆ เดินลงมาเรื่อยๆค่ะมันเป็น ทางลงที่จะเป็นสายน้ำลงไปนะคะ มันก็จะมีชั้นจุดให้แวะถ่ายรูปทุกชั้นเลย สวยงามมาก นี่เลย พอมาเจอจุดนี้ก็เป็นจุดที่2ที่ ถ่ายรูปสวย นะคะ พอจากจุดแรกมาจุด2มานะคะ ก็จะเดิน ทางเท้ามาเรื่อยๆมันจะเป็นตามเหมือนเดินตามริมลำธารมานะ จุดนี้จะห่างกันหน่อยก็จะเดิน เลาะลำธารไปหน่อยนะคะ ดูนะ นี่นะ ก็จะเดินเลาะลำธารไปหน่อย ทางเดินไม่ยากค่ะ ตรงนี้ทางเดินทางลาบ จะบอกเลยว่า มาที่นี่นะ ต้องอยากมานานแล้วอ่ะเพิ่งจะแบบได้มาคือแบบ บรรยากาศก็ดีสวยทุกมุม แต่ว่าเขาต้องมีไกด์นำ นะคะ เพราะว่าน่าจะทำเป็นเหมือนช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่3สวยไหม ไปกันต่อ ไปกันต่อนะคะ
แต่นี่ระยะทางนี่เป็น คู่น้ำตกตลอดเลยเนี่ย
อ๋อ สวยงาม นี่แหละจุดไฮไลท์นะคะ อยู่ข้างล่าง
นี่เหรอที่เขาใส่หนังเหรอ
ใช่ใช่ที่เขาเป็นสะพานนะคะ จุดไฮไลท์อยู่ข้างล่าง ทางลงนะคะก็จะเป็นทางชันมากระวังด้วย นี่นะคะ เราใกล้จะถึงจุดไฮไลท์ของเขานะคะ ที่มาถ่ายหนังกัน หนังเรื่องรักจังนะคะ โอ้ยจะบอกว่าติดเรื่องนี้มากรักจังเนี่ย
นี่ต้องมายืนตรงนี้เนาะแล้วถ่าย
ตกผาดอกเสี้ยว ก่อนที่เราจะเดินไปนะคะ อยากให้ชมบรรยากาศอีกรอบนึง ได้ยินเสียงไหมเสียงน้ำตกดังมากเลย ข้างหลังพึ่งนะคะ เป็นน้ำตกผาดอกเสี้ยวนะคะ ลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ พอเดินออกมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็น ด้านล่างที่เราเห็นนะคะ จะเป็นสวนสตรอเบอรี่ ก็คือน้ำตกมันจะหมดแค่นี้แล้วนะคะ น้ำมันจะไหลลงไปข้างล่าง แต่เขาให้เที่ยวแค่นี้นะ แต่เราก็จะเดินทาง เพื่อกลับที่พักกัน เราเดินทะลุไปจนถึงที่พักเราเลยนะคะ ไร่สตอ อันนี้คือไร่สตอครับ <laughs> ตรงนี้นะคะไร่สตรอเบอรี่อยู่ติดกับน้ำตกผาดอกเสี้ยว
ความเท้าคาง
นอนคว่ำเท้าคางยกขาหลังขึ้นด้วย เดี๋ยวซ้ำเพื่อน ยกขาหลังขึ้นข้างหนึ่งพี่ยก
แม่เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำน้อยอ้วน
ใช้เหมือนกล้องเราเลยอะ สวัสดีค่ะพบกับรายการเที่ยวกับพจน์นะคะ กล้องเราก็ไม่ใช่ค่ะ ไปเที่ยวกับพจน์พจน์พาเที่ยวอันนี้เราอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ของ ชาวบ้านที่นี่นะคะที่ผาดอกเสี้ยว เขา เอาน้ำจากน้ำตกมาเลยนะคะ คนที่คิดลำเลียงน้ำมานี่คือสุดยอดมาก ไม่มีทางแรงแน่นอนสตรอเบอรี่ที่นี่ พาไปดูเด็กดอยค่ะเราไปหาเด็กดอยกันตาเอ๋ อายุหน่อยเร็วอายุหน่อยเร็ว ถ่ายรูปหน่อยเร็ว bye bye หน่อยนะ bye bye
ไปลงลงสาวเดินนำหน้าก่อนเร็ว
เดี๋ยวเราคืนรายการสู่ Soowon ปั่นพาเที่ยวต่อนะคะ
แหม Soowon ปั่นกินเที่ยวไม่ใช่ปั่นพาเที่ยว จะเปลี่ยนชื่อรายการให้ซะแล้ว Soowon ปั่นพาเที่ยว ความคิดดี Soowon ปั่นกินเที่ยววันนี้นะคะมีพิธีกรหลายคน
เปลี่ยนชื่อรายการด้วย
เปลี่ยนชื่อรายการให้ด้วยใส่เสื้อมาเยอะ
ครับกลัวหนาว ตอนนี้แหละครับเหงื่อแตกแล้วครับ
ดีอ่ะ เอ้ยเป็นไงยังไหวยังมีแรงยังมีแรง
ที่พักเราอ่ะไม่ต้องเดินขึ้นเขาใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วเราก็
ไม่มีขึ้นแล้ว
เนี่ยอ้อมเขา
ไปเจอร้านกาแฟร้านที่
กิน
พวกพี่เดินมาเมื่อวาน
อยากกิน
เพราะมันทางวน
กาแฟร้อน
พูดเหมือนเคยมาแล้วเลย
พี่ Soowon นะปั่นกินเที่ยวก่อนทำอะไรพี่ต้องศึกษาข้อมูลเว้ย <laughs> เดี๋ยว มีห้องน้ำใช่ป่ะ
ห้องน้ำ
เข้าได้ไหม
ได้มีไม้แก้วด้วย
ข้างบนเมื่อกี้ดีกว่า
ห้องน้ำเมื่อกี้ดีๆไม่
เอ้าไม่เห็น
อ้าวห้องน้ำอย่างดีเลย
เฮ้ย
ไหนว่าศึกษาข้อมูลมันเป็นอย่างดีแล้ว
ไม่ได้ศึกษาห้องน้ำ
เพิ่งสร้างเมื่อวาน
นี่ห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะเข้า เอาไม่เข้าก็ได้ที่พูดเมื่อกี้ตัดออกไปนะคะไม่เข้า
เอ้ยเข้ามา
พี่ขอรูปพี่อยู่บ้านเลยดิถึงบ้านแล้ววะ
เฮ้ยถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วพี่โอ๊ตถึงบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านพี่โอ๊ตกันนะคะ
บ้านพี่โอ๊ตดีกว่า
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตญาติมาให้ไปรับบนยอดเขาหน่อย
พี่โอ๊ตโบกมือ bye bye หน่อย
มาเร็วมากินข้าวกินปลากันก่อน
ไปนะคะไปเดินทางเดินกลับนะ วิ่งเข้ามาแล้วอากาศเย็นมากเลย
ว้าว
ก็มันก็เย็นอยู่แล้วเนาะเราไปโดนแดดมันก็เลยไม่เย็น วิ่งเทลวิ่งเทล โอ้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  โอ้เหนื่อย วิ่งเทล ตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับที่พักค่ะเพื่อไปกินกาแฟ อาราบิก้า นี่ค่ะอันนี้คือ ไม่ใช่ต้นอลูมิไลท์นะคะคือต้นกาแฟอาราบิก้า นี่ ต้นกาแฟ อาราบิก้า เขาก็ปลูกกันอย่างนี้เลยปลูกกันอย่างนี้เลยตามดอยอย่างนี้เลย นี่ก็คือสวนกาแฟอาราบิก้าในนี้เขาจะเขียนบอกว่าพระเจ้าหลวงร.9นะคะก็เข้ามาทรงงานที่นี่ ท่านเป็นคนพัฒนากาแฟตัวนี้ขึ้นมาเพื่อปลูกในทุกดอยนะคะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพันธุ์อาราบิก้าตัวนี้ที่สามารถปลูก ได้ทุกดอยของที่นี่นะคะ ถ้าเป็นคนบุกเบิกขึ้นมา
โคตรเงียบเลยเหมือนซุ่มอะไรอยู่
รู้แล้วว่ามีแผนอะไรแน่ๆ
เงียบเกิน
เงียบเกิน
เรียกอีออฟก็ไม่ได้ตอบนะ
ได้ยินเสียงหมดด้วยนะสามแยกเลยไงมึง
มันมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาศึกษาเส้นทาง
ก่อนทำอะไรพี่ต้องศึกษาข้อมูลเว้ย
เราพาไปดูวิธีเขาคั่วกาแฟกัน นี่นะคะพามาดูโรงคั่วกาแฟ
เดี๋ยวพอจะอธิบายให้ฟังนะคะ
จากที่เป็นลูกแบบเมื่อกี้ก็จะได้แบบเอามากระ
เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปเข้าเครื่องนี้ มันจะร้อนมากใช้มอเตอร์เสร็จแล้วมันก็จะพองตัวเป็นแบบนี้
ว้าวนี่ค่ะโหกลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะเขาจะมีกาแฟจำหน่ายนะคะถุงละ200อันนี้ยังไม่บดอันนี้บดแล้ว
บาเลย
ใช่แล้วเขาก็เอามาทำเป็นสบู่กาแฟค่ะ นี่น่าจะเป็นสบู่ นะคะ
จากดอยเลยนะ
แบบนี้อันนี้ก้อนใหญ่อันนี้ก้อนใหญ่หน่อย
ตรงที่เกล็ดจากต้นนะเกล็ดจากต้นมันจะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบนี้
แล้วเอาเปลือกออก
เป็นกระเทาะเปลือกเสร็จก็มันจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็อันนี้ตับให้มันแห้งเลยนะ ตับไม่ให้มันแห้งแล้วก็เอาไปสีอีกทีหนึ่งกาบมันจะ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วพอคั่วได้แล้วเนี่ยคั่วเสร็จก็
ไปอบ
มีหลายขั้นตอน
4ขั้นตอนหลายขั้นตอน นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะคั่วกาแฟให้
นี่วิธีการบดกาแฟนะคะ โอ้โหดูหน้า ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยให้มันแข็งแรง
ปากเก่งหมดแล้วเนี่ย โอ้ ถ่ายคลิปยังไง
มาเลยมาเลยมาเลย
จะคั่วกาแฟให้ดูนะคะ
ค่ะ
ใช้น้ำหนักตัวช่วยนะคะ
ค่ะ
แข็งแรงจัง
ดูก้าวไว้เลยค่ะขึ้น
แม่เดี๋ยวดีดนะแม่
เนี่ย วุ้ยเขากินกันแบบฟุบฟับฟุบฟับเลยอ่ะนี่นะคะ
ม้ามันเหมือนเม็ดมะขามบ้านเราเลย
เราลองชิม เนี่ย ได้ยินเสียงไหม มันจะมีรสหอมขึ้นจมูกแต่ว่ามีรสเปรี้ยวหน่อยๆตรงปลายนะคะแต่ขม นี่ออกรสขม ค่ะสำหรับ Soowon ปั่นกินเที่ยวนะคะพามาเที่ยวอินทนนท์ว่าเพิ่งจะแบ่งเป็น2 part นะคะปั่น part ปั่นกับ part เที่ยวแล้วกันเนาะจะได้ไม่ดูยาวเกินไปถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พึ่งด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อมีคลิปใหม่เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ Soowon ปั่นกินเที่ยว สำหรับวันนี้ปิดคลิปค่ะเดินทางกลับกรุงเทพบ๊ายบาย
What's body gotta do?
What?